ร้องได้ช่วยกันร้องได้ช่วยกัน เธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมทุกสิ่งที่เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายก็คอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย ก็ต้องตายด้วยพิษ นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างต่อให้ดีสักแค่ไหนไม่เชื่อไม่รักไม่จริง คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายก็คอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย ก็ต้องตายด้วยพิษงู รอบสุดท้ายช่วยกันหน่อยแล้ว คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นความหวังว่ามันจะได้เฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายเธอมาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจก็เสียดาย ต้องตายว่าทุกที่คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นความหวังว่ามันจะได้เฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายเธอมาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจก็เสียดาย ต้องตายโดยพิษ ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ขออนุญาตแนะนำสมาชิกที่อยู่ในวงทุกคนด้วยนะครับผม คนแรกของเรานะครับเป็นมือคีย์บอร์ดชื่อว่าน้องบิวตี้นะฮะ คนต่อมานะครับผม มือเบสนะครับชื่อตูมตามนะครับผม ส่วนคนนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับ ชามรักมือกีตาร์นะครับผม ส่วนคนต่อมาครับมือกลองนะครับชื่อสาดานะฮะ ตัวผมเองครับกล้วยร้องนำครับ วันนี้มีความยินดีมากที่ได้มาร่วมแข่งกับเพื่อนนักดนตรีทุกคนนะครับไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนั้น ต้องยอมรับมันนะฮะ ขอขอบคุณมากครับในวันนี้ขอบคุณพี่สิงห์ด้วยนะครับที่มาจัดงานนี้กับเรานะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ไลค์สิงห์บุรี ถูกใจก็กดไลค์ในหัวใจเยอะๆแล้วกัน
ครับผม
ฝากไว้ถึงกรรมการนั่นแหละอยู่ที่กรรมการ
ครับกดไลค์เยอะๆนะครับ
จะชอบ จะไลค์หรือไม่ไลค์อยู่ที่กรรมการครับ
ครับ
เชิญครับน้องๆครับเชิญครับ อ่าฮะ เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
อ้าว <laughs> อันนี้นักดนตรีปกติเล่นอยู่ที่ไหนเอ่ย
สูงสิงบาร์นะครับผม
สูงสิงห์บาร์ตรงเนี้ยนะ
ครับผมครับผม
อ๋อ อ่าฮะใครที่เป็นแฟนก็ตามไปเชียร์กันได้
ครับผม
นะครับ
ทุกคนเลยครับ
เชิญครับเชิญครับศิลปินทุกท่านเลยนะครับ นักดนตรีทุกท่านเชิญครับด้านหน้าเวทีเลย นะฮะ กรรมการ รอให้คอมเมนต์จากพวกเราอยู่นะครับเรียนเชิญนะครับสักครู่หนึ่ง เชิญครับเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่ๆน้องๆช่วยกันเก็บให้แต่พวกเรามาข้างหน้าก่อนโอเค ศิลปินมาถึงแล้วรอนานมากแล้วนะครับเกรงใจคุณหวิวเหลือเกิน เอาละฮะกรรมการท่านไหนจะเป็นคนคอมเมนต์ครับเชิญครับ
ฝ่ายประนีประนอมนะครับ จะบอกว่าเป็นอีกวงหนึ่งนะฮะที่มือกีตาร์ทั้งคู่เนี่ย
ครับผม
balance เสียงค่อนข้างดี นะฮะอย่างที่พี่ฤทธิ์ชมวงเมื่อกี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ถ้าจะมีคำชมอีกอย่างพี่จะบอกว่านักร้องนำ เสียง มีพลังดีนะฮะแล้วก็ พี่จะบอกว่า มือกีตาร์ที่พอละ ร้องประสานเสียงด้วยเนี่ยเวลาจับคู่กันแล้วเข้ากันดีมากเลยอะ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
นานๆจะเจอคนแบบว่า ร้องประสานเสียงแล้วเข้ากับนักร้องได้เนียน ต้องชมน้องมือกีตาร์ด้วยนะครับ ถ้าจะมีเรื่องอื่นๆน่าจะเป็นเรื่อง ความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความ ต่อเนื่องบางจังหวะของเพลงที่สองนิดหน่อยนะฮะ พี่ไม่แน่ใจว่าอย่างเพลงที่สองเนี่ยเพลงชาวนากับงูเห่าเนี่ย เริ่มมาแล้วมันอาจจะได้โชว์ skill ในการเล่นของเราก็จริงนะฮะแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่า ถ้าจะให้นักร้องนำเขาแสดงศักยภาพได้เต็มที่มากกว่านี้นะซึ่งก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกนะ
ครับผม
ถ้าเลือกเพลงอื่น ที่เอื้อให้นักร้องนำเขาได้โชว์ตัวเขาด้วยเนี่ยซึ่งคะแนนร้องเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันนึกออกไหมฮะ แต่ว่าเรื่องฝีมือเนี่ยพี่ไม่สงสัยพวกเรานะฮะเรื่องส่วนมือคีย์บอร์ดเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่า เหมือนแถมมาไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็อาจจะทำให้เพลงดูแน่นขึ้นนะฮะ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
ครับผมพี่สุรักษ์สุขเสวีนะครับ นักเขียนเพลงของ ของชาติเลยก็ว่าได้เชิญครับพี่ครับ
ขออีกนิดนึงคือตอนแรก ปกติจะคอมเมนต์คนเดียวแต่ว่าวงนี้ทนไม่ไหว ตอนแรกฟังเพลงแรกโอ้โหแม่งเป็นวงแรกเลยที่เพิ่งเห็นมีการคอรัสอ่ะ โคตรชอบจริงๆวงนี้ดีเลยนะฟังเพลงแรกดีมากโอ้ยมีคอรัสด้วยแล้วคอรัสดีเหมือนที่พี่สุรักษ์บอก เข้ากันได้ดีดีมากเลยคิดว่าเฮ้ยวงนี้แหละแม่งเจ๋งว่ะพอฟังเพลงที่สองแต่พอฟังเพลงที่สองโอ้โหแม่งอะไรวะ
ขอบคุณมากครับ
คือพี่เข้าใจพยายามจะทำการเรียบเรียงเพลงใหม่นะครับ มันมี trick ของการทำพวกนี้อันนี้เอาจำเอาไว้ทำนะครับ การเรียบเรียงใหม่ส่วนใหญ่นักดนตรีจะ ใช้วิธีการ อย่างแรกคือเปลี่ยนคอร์ด อย่างที่สองคือเปลี่ยน rhythm อย่างที่สามคือเพิ่ม สัดส่วนมาเพิ่ม unison นะในบางวงที่อยากให้ดูว่าเฮ้ยกูเจ๋ง แต่ตอนเนี้ยวงเนี้ย ไม่ได้เปลี่ยนคอร์ด rhythm ก็แทบจะเหมือนเดิม แล้ววงเนี้ยพยายามทำให้ดูเก่งโดยการใช้ unison อันเนี้ยเป็นข้อคิดที่ดี เป็นไอเดียที่ดีในการเอามาทำแต่ว่าเรายังทำไม่ขาด พอ unison ทีไรปุ๊บวงมันจะเป๋ทุกทีเลย มันพร้อมที่จะล่มตลอดเวลาอันนี้พี่เราพี่อยากให้ไปฝึกเยอะๆจริงๆถ้าเพลงเมื่อกี้ถ้าไม่มี unison เลยนะ เราเล่นเป็นปกตินะพี่ว่าวงเราเล่นดีมากเป็นวงหนึ่งที่เล่นดีเลยนะ
ขอบคุณครับ
นะครับ ก็คือเอาเป็นข้อคิดว่าเวลาทำเพลงทำให้ประมาณหนึ่งไม่ต้อง เราอาจจะไม่เก่งทุกคน แต่ว่าเล่นออกมาพร้อมกันอ่ะมันดูเก่ง sound ดีพี่ว่าโอเคละ sound ดี perform ดีนะครับไม่ต้องทำเพราะว่า คนเราอาจจะไม่เก่งทุกคนแต่รวมกันแล้วมันเก่ง แล้วก็มีประเภทหนึ่งคือเก่งทั้งวงแต่รวมกันเล่นไม่ได้เรื่อง อันนี้นี่คือเรื่องจริงนะครับขอฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมจักรวาลเสาธงยุติธรรมนะครับขอบคุณน้องๆ